ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ช่วงนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอกันนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับพี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมะพร้าวสกัดเย็นนะครับพี่เป็นนวัตกรรมนะครับแบบใหม่นะครับพี่ผลิตภัณฑ์นี้เรียกว่าผลิตภัณฑ์ Enlist นะครับCoconut MCT นะครับช่วยในเรื่องควบคุมอาหารนะครับพี่คนกินจุกกินจิกกินไม่หยุดเหมือนผม ก็ทานวันละ1ซองนะครับพี่ก่อนอาหารมื้อเช้าก็ได้นะง่ายต่อการรับประทานง่ายต่อการพกพานะครับสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะครับสแกนบาร์โค้ดหน้าจอนี้ได้เลย อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพจผมนิดนึงนะครับ เรามีเพจแบบประมูลพระแบบเคาะราคานะครับ หรือที่เซียนพระเขาเรียกว่าประมูลแห้งนะครับ คือประมูลแบบเคาะราคาเราจะโพสต์กันที่เพจอ้วนพระราม5ประมูลพระตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ เพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับ ไม่มีเวลาดูไลฟ์นะครับ ก็ไปเคาะแบบใส่ราคาที่เพจนี้ได้เลยนะครับพี่แล้วส่วนท่านใดนะครับ อยากจะพบเจอพูดกับผมนะครับ ตัวเป็นๆนะครับ เราจะไลฟ์สดทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์ช่วงบ่าย2ถึง5โมงเย็นแล้วก็2ทุ่มถึงเที่ยงคืนเป็นต้นไปที่เพจอ้วนพระราม5 FC นะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยส่วนใครมีพระจะให้เราเช่านะครับ เรายินดีรับเช่าส่งรูปมาตามไลน์แอดด้านนี้เลยนะครับอ่ะไปชมความมันกันต่อ สวัสดีครับ ผมอ้วนพระราม5นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ไปเช่าพระนอกสถานที่กัน จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยมีบริการออกไปรับเช่านอกสถานที่ด้วยนะครับ บางทีบางท่านเนี่ยคิดว่าเฮ้ยผมรับเช่าแต่ LINE add อย่างเดียวเรียกให้มาที่ร้านอย่างเดียวมาไม่ใช่นะครับพี่สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาเนี่ยก็ส่งรูปมาให้เราดูใน LINE add ที่ขึ้นนี้ก่อนแล้วดูเสร็จเรามีการนัดกันนะถ้าเกิดท่านใดสะดวกมาที่ร้านเรานะครับก็เรียนเชิญเลยร้านเราตั้งอยู่ริมถนนนครอินทร์นะครับมุ่งหน้าสะพานพระราม 5 อยู่ซ้ายมือนะฮะจุดสังเกตก็คือร้านอาหารปลายจวักนะครับพี่จะอยู่ซ้ายมือเลย ส่วนท่านใดไม่สะดวกนะครับหรือเดินทางมาไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณส่งรูปพระมาแล้วแล้วเราสนใจเนี่ยนะครับพี่เราก็ยินดีออกไปรับเช่านอกสถานที่ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เราไปดูบรรยากาศกันว่าอากาศที่พี่ๆสมาชิกเขาส่งรูปพระมาให้ดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างจะได้ซื้อไหมจะจบราคากันหรือเปล่า จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันวันนี้เนี่ยเราเดินทางกันไปที่สัตหีบรู้สึกว่าเจ้านี้จะมีหลวงปู่ทิมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีพระอย่างอื่นไหมมีพระอะไรบ้างแล้วก็ราคาได้เสียจบกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราตามไปดูกันไป เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับพี่เดินทางมาถึงตรงแถวแถวนาจอมเทียนสัตหีบก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรไหมจะได้เสียอะไรไหมพี่เดี๋ยวผมส่งทีมงานเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมเดินตามเข้าไปนะครับพี่ไปลุ้นกัน
อ๋อมีนะสลาตอกเพิ่มมาเองใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้นะไปซื้อมา
พวกนี้นี่เพชรแท้ไหม เพชรแท้ไหมครับ
คือแท้ครับ
เยอะ
แล้วเฮียบอกว่ามีพระเยอะนะผมมาเลยแล้วเนี่ย
เออ ใช่
ไม่ได้ออกมาเลย
เหรอ
เออ
ปกติผมไม่ค่อยได้ออกมาเห็นพี่บอกพระเยอะผมก็เลย
เอ ยากมากนะ ผมก็บอกเขา
วิ่งออกมาด้วย
บอกพี่เขาบอกว่า ที่ออกมายากนะผมก็นึกว่าจะเอาออกมาเยอะไงเอามาแค่นี้
ครับ คืออย่างนี้นะฮะเราไม่ได้เป็นการสวดพระพี่แล้วจะซื้อนะฮะพี่เราคุยกันชัดเจน
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับพี่
นะฮะเราคุยกันที่ตัวเลขที่ราคากันนะฮะคือถ้าเกิดมาแล้วมีเยอะๆเราจะได้มาดูทีเดียวเลยอะไรเงี้ยฮะ
หรือไม่ตอนนี้ก็หยิบมา
กลับไปทันนะมาไหนๆมาแล้ว
เอามา เพราะไหนๆมาแล้ว
ไหนๆมาแล้วเยอะน้อยเราราคาได้เสียเราซื้ออยู่แล้ว แต่เห็นว่ามีเยอะก็เลยมาเลยทีเดียวเลยอะไรเงี้ยฮะถ้าสะดวกก็ติดมาได้นะครับ
น้อยที่ไหนชุดตรงไหนมีก็บอกเขาไปดิที่ไหนมี
ไม่ใช่ผมนึกว่าเห็นพี่บอกพี่เยอะ
เออ
ใช่ผมให้ดูแค่นั้นเนี่ยผมก็บอกแค่นั้น
ไม่ครับเพราะพี่ก็ซื้อหลวงปู่ทิมไว้เยอะไงผมเก็บไว้เยอะผมก็นึกว่าพี่ก็จะเอาออกมาเยอะไง
อ๋อ อ่ะฮะ
พี่ก็บอกพี่อ้วนไปว่าเออของพี่ก็มีเยอะ
ตอนนี้มันลงเยอะพี่พอทราบราคากันบ้างไหมฮะหรือว่าไม่ได้ทราบ พอทราบบ้างไหมฮะ
ไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้
คือซื้อเก็บอย่างเดียวครับซื้อเก็บแล้วมันไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอพี่อ้วนเขามีบัตรที่เขาซื้อมาเลยนะ
ครับ
ตายราคานั้นเลย
ใช่เข้าใจครับแต่พี่ลองไปขายคืนดูสักให้เขาบอกพี่ผมหัก 30% เนี่ยพี่ซื้อไหมเนี่ยพี่ลองถามมาดูที่เขาซื้อไหม คือเข้าใจเห็นหน้าพระกันเนี่ยรู้แล้วเป็นพระที่ซื้อเก็บซื้อนักเล่นสัตว์ซื้อเซียนแน่
คือเซียนครับ
แต่ว่าราคา มันอยู่ที่ราคาอย่างเดียว
ถ้านี้สักแสนต้นๆได้ไหม120,000แล้วกันอ่ะตัวเลขเลยเพราะอย่างอันเนี้ย20 กว่าไม่ไหว
ไม่ไหวผมขายไป125,000เองพี่ยังไม่ลบคลิปเลยพี่ไปดูดิฮะ เมื่อ 4-5 วันที่แล้วเอง พี่ลองย้อนคลิปในเพจผมได้
เจริญพรเหรอ
ใช่เจริญพรล่าง
เฉพาะตลับนี้ทำก็ ตอนนี้น่าจะเหยียบ50,000แล้วนะเพราะว่า ตอนนี้มันก็ถ้าขายมันก็40,000 บาทได้มา43,000แล้วมั้งทอง
ไม่ถึงครับพี่มาก็อยากซื้อถ้าราคามันได้เสียนะครับ
ใช่
ใจอยู่
ครับ
คือตอนแรกพี่อ้วนไม่ได้อยากจะมาหรอกแต่พอได้ฟังเขาบอกว่า
เจ้านายเขาเรียก
มีพระเยอะอะไรเงี้ย
ลูกพี่เขาเรียกมาว่าพระเยอะก็เลยมาเลยทีเดียว
ก็เลยจะมาดู พี่กลับไปเอามาเลยพี่ผมรอได้
มาเลยดูได้พี่
พี่กลับไปเอามาเลยฮะผมรอ
ไหนๆมาแล้วพี่
ไหนๆมาถึงแล้วมาพี่เจ้าเดียวเลยเนี่ย
เออ
จริงๆผมพูดจริงๆ
เออมีอะไรหลักๆไหมวิ่งมา
เผื่อได้ขาย นานๆจะมาทีพี่ ปกติต้องไลฟ์สดกันอยู่เนี่ย TikTok อะไรอย่างเงี้ย
ออกมายากด้วยนะ กว่าจะนัดคิวได้ยาก
ผมไม่ได้ออกมาเลย <laughs> ง่ายๆตรงประเด็นเลย <laughs> ผมไม่ได้ออกมาเลย
ลองตามมาดูหน่อยก็ได้ ยิ่งเยอะยิ่งดี
น้อยก็ไปบอกเขาเยอะดิเยอะเยอะมันต้องเป็นลังแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าก็อย่างน้อยก็เห็นพี่บอกว่าเก็บไว้คุยพี่ไว้เยอะบอกโน่น
อย่างอื่นก็ได้นะพี่พระบางทีพี่ไม่รู้ที่ก็ได้เผื่อมีราคา
ลองมาดูพี่
มันมีอะไรเปล่าพวกความใหญ่เยอะ
แต่อย่างนี้แหละครับพี่เช่าพระมันก็มี สมหวังมีผิดหวังบ้างบางทีมีราคาได้เสียไม่ได้เสียแต่ว่า
อย่างนี้ซื้อไปราคาเสียดายเลย
ถ้ามาแล้วถือว่าได้ทำงานกันก็
สวยเล่น
โอเค
3-4 หมื่น
อย่างน้อยก็ไม่เสียเที่ยว
แต่ยังไม่ซื้อ
ทีนี้อยู่ที่พี่จะแบ่งให้หรือเปล่า
เดี๋ยวที่คุยกันนะ
หรือไม่ก็
พวกนี้พี่ซื้อไว้นานยังครับ
นานแล้วครับ
นานแล้ว
จะผมหน้าบ้านผมรู้เลยว่าซื้อ
ถ้า
พวกนี้ซื้อนักเล่นนะ
น่าจะซื้อไลฟ์สดมา
ใช่
คือแล้วก็เก็บไว้แล้วเก็บไว้บางทีช่วงนั้นมันก็แบบมีตังค์อะไรเงี้ยว่าก็เก็บไว้
แต่อันนี้ถ้าแสนกว่าบาทอะได้อยู่
ได้เสีย
แต่
ใช่
ถ้าพี่บอกตลับ50,000ถอดออกได้เลย
ใช่
ที่บอกเลยมีราคาให้หมด
พี่ย้อนคลิปผมดูได้ผมเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อ 4-5 วันที่แล้วเอง125,000เนี่ย ขายออกด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ซื้อเขาอย่างนี้เหรียญเปล่า20,000บวกลบนะ ได้ไหมถึงไหม
แล้วราคาในใจพี่ประมาณเท่าไหร่ที่ว่า
ตาผมก็เอาประมาณ
160,000เขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้วเขาต้องซื้อเข้าลังเงี้ยซื้อแล้วเขาต้องซื้อออกเงี้ยเขาไม่ได้ซื้อเก็บมันก็ลำบากเขาก็ซื้อลำบาก ใช่
ไม่เอาราคาที่ว่าพี่รับได้ แล้วก็แล้วถ้าผมพอไปได้ผมก็ซื้อ
ใช่เอาละจูนราคากลางกันให้จบอะฮะพี่
ใช่
เฉพาะพระก็ได้นะพี่ไม่เป็นไร
เออเฉพาะพักได้
เฉพาะพระก็ได้
ใช่
ตลับไม่เอาใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่เผื่อบางทีพี่ทำมาแพง
พี่ผมขอส่องแบบสว่างสว่างที
เฮ้ยแต่ผิวมันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมดูครับ
มัน ตลับนี่พี่ทำมาเท่าไหร่
มันคัน
เท่าไหร่
นานมากจำไม่ได้
อันนี้มันน่าจะเป็นตลับพวกไลฟ์สดอะไรครับพี่ผมดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะซื้อมาเลยใช่ไหมฮะไม่ได้สั่งทำ บางทีพี่อาจจะซื้อมาทั้งตลับอะ แต่พี่เขาก็อยากจะขายทั้งตลับอะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
ใช่ครับ
คือถ้างานสั่งทำจะคนละแบบ
ใช่ไหม คือตลับมันจะดีกว่านี้
ใช่ครับ ถ้าใบเมื่อกี้เนี่ยสั่งทำมาเป็นไปได้ ใบ
ตอนนี้เราไปบอกกับเจ้าของแล้วว่าโค้ดไม่ใช่ที่เราเช่ามาได้ไหม
เหรอครับ ก็อันนี้ต้องไปคุยกันเองแล้วพี่ต้องไปคุยกันเอง
พี่ต้องไปคุยคนที่พี่ซื้อเขามา
ที่ซื้อเข้ามา
โค้ดมันตัวเล็กไปลิ้นไง
สลาไม่ใช่ใช่ไหมพี่แต่สลากับนะไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
มันตัวเล็ก
นะไม่ใช่แน่นอน
เออ
มันเล็กไปใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องเลอะอะไรสักอย่าง เหมือนมันเลอะอะไรสักอย่าง
คืออย่างนี้พระเครื่องเนี่ย พี่อ่ะผมเข้าใจพี่ไปศึกษาราคาพระตอนที่มันแพง แต่เวลาพระมันลงพี่ไม่ศึกษาพี่จะไปศึกษาตอนเนี้ยมัน150,000แต่โอเควันเนี้ยพี่ผมมีอีกให้พี่อีกเหรียญ120,000พี่ซื้อกันไหมพี่ก็จะไม่ซื้อละพี่จะยึดว่าของกูใน150,000เพราะกูเห็นราคาตรงนี้มาคือส่วนใหญ่เนี่ยคนจะยึดราคาตอนที่มันแพงไง แต่พอเราเวลาลงปุ๊บไม่ยึดแล้วกูจะเอา150,000กูจะเอาอย่างเงี้ย
ตอนนี้
เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่
อย่างพวกพี่อ้วนเขาอยู่กับตลาดเนี่ยใช่ปะเขาทุกวันเนี่ยเขารู้ขึ้นลงเหมือน
ใช่ครับ คือบางทีถ้าเกิดสมมุติว่า แบบเฮ้ยพี่ราคานี้พี่เอาอีกไหมผมมีขายอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเสียมารยาทกันเกินไปใช่ไหมฮะ พี่แบบเฮ้ยราคานี้พี่ผมมีนะพี่เอาอีกไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ เราก็ตรงนี้มันก็เป็นการเสียมารยาทกันเราก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้คำพูดพวกนี้หรอกครับเราก็พี่ เจรจาให้ขอความเห็นใจกันว่าถ้าพี่ขายได้ผมซื้อได้จูนราคากลางกันให้จบอย่างเงี้ยโอเคบางคนคุยไม่รู้เรื่องอะพี่
เออ ยอกย้อนเนี่ยคุยแล้วยอกย้อน
พี่อย่างนี้เหรอพี่เอาอีกไหมเนี่ยผมมีเนี่ยเดี๋ยววิ่งมาให้เลย อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน ช่วงนี้ราคาพระมันลงเยอะพี่ หูโต๊ะปลดหนี้ยันนะพี่ 40,000 45,000เนี่ยมีให้พี่เลือกซื้อเยอะเลย
ไม่ได้
เมื่อก่อนเท่าไหร่ 80,000 70,000เนี่ย
ไม่รู้จะเอาไปขาย
เออเขาก็ขายพร้อมตลาด
ทีนี้ราคาลดได้เท่าไหร่ครับพี่
เพราะถ้าเราขายต่ำก็ขาดทุนว่าสมัยนั้นมันแพงนะตอนไปเช่า
พี่ซื้อตอนแพงมันอยู่ที่พี่อยากขายหรือเปล่าคือถ้าเกิดพี่อยากขายอ่ะ
เออใช่
อืม
บางทีขาดทุนก็ขายผมขาดทุนก็ขายแต่ถ้าไม่อยากขายอย่างเงี้ยพี่มันก็จูนตัวเลขกันไม่จบแน่นอน
ตีให้เท่าไหร่ครับปิดตา
ไม่เกิน120,000ผมว่าแสนเอาจริงนะพอแกะมาแล้วผมยังรู้สึกว่า120,000ก็แพงนะเพราะว่า
นี่ก็ติด
ตลับมันเบา
คือถ้าเกิดไม่เอาตลับพี่ก็ไม่รู้จะเอาตลับไปทำไมอีกใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่เอาตลาดเท่าไหร่
คือ
ตีให้เท่า
เนี่ย
คือพี่ช้ำใจเลยอะถ้าพี่เอาตังค์ไปขายเอง
วันเนี้ย <laughs> คือวันเนี้ยเราถ่ายทำกันนะพี่เราถ่ายทำเนี่ยคลิปเนี้ยจะได้
บอกเลย ผมเคยโดนมาก่อน
on air หรือไม่ on air เนี่ยเราไม่รู้หรอกแต่เผื่อไว้ก่อน เผื่อสมมติมันออก on air ไปเนี่ยพี่คนที่ดูอยู่ไม่เข้าใจก็จะหาว่าพวกเราเนี่ยแม่งไปกดราคาเขาไปอะไรเขา ผมก็อยากจะบอกนะบางทีพี่เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยผมเดินหน้า 3,000 เดินหน้า 5,000 เนี่ย คนที่คอมเมนต์เนี่ยเขาจะซื้อกันไหมเขาก็ไม่ซื้อเพราะว่าอะไรเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์จริงเขาไม่ได้เห็นราคาพระเขาไม่ได้เห็นสภาพพระ อย่างพวกเราอย่างเงี้ยเราเห็นสภาพพระจริงเราประเมินได้เราบางทีอย่างขอบกระเทาะนิดนึงเนี่ยมันมีผลต่อราคาแล้วถูกต้องไหมฮะผิวล้างมาหน่อยนึงหรือเลอะหน่อยนึงเนี่ยมันมีผลต่อราคาแล้ว แต่เวลาคนที่เขาเห็นเนี่ยเฮ้ยโหพี่ไปกดราคาเขาไปอะไรเขาจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะพี่ก็ นึกออกไหมฮะก็เข้าใจพระกันเข้าใจสภาพพระทีนี้เหรียญนี้พี่เน็ตเท่าไหร่ครับพี่
เน็ตเหรอครับ22
ไม่ได้เสียแน่พี่ แล้วอย่างนี้ครับพี่
อันนี้ได้เน็ต16ครับพี่16 5 5อะไรประมาณนี้พี่
ต้องถอนทับ
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวพี่ ไม่เป็นไร ถือว่า คลิปนี้ไม่จบดิว ถือว่ามาหาอะไรกินเถอะเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวหาอะไรกิน
ก็มาทะเลต่อไงที่มีเจ้าไหน
ครับ
มาแล้วไม่เสียเที่ยว
อาหารทะเลอร่อยแถวนี้อาหารทะเลอร่อย
เดี๋ยวกิน
ครับบ้านเพอก็อร่อยจะเข้าไปเนี้ยเอออร่อยอร่อยเพียบ
เนี่ยพี่เห็นไหม
แต่มัน
ว่าพวกผมมาอยากได้พระแท้กันขนาดไหน
ใช่
นะพระแท้มันหายากมาก
ซื้อมาแสนกว่าบาทมันขายได้150,000 160,000
พี่ไหนๆมาแล้วพี่ก็แบ่งไปสักองค์แล้วกันพี่ ถือว่าให้มันได้เสียไป
องค์ไหนครับองค์ไหนครับถามก่อน ช่องไหนครับ
อย่างนี้ดีกว่า ถ้าอันเนี้ย แสนต้นๆอันเนี้ย110,000แต่ถ้าไม่เอาตลับก็ถอดตามที่พี่บอกเลย
เพราะว่าที่บอก
ไหนๆมาแล้วจะได้จบไปหนึ่งคลิปนี่เดี๋ยวจะได้ on air ไปหนึ่งเทปด้วย
เออคือมันมีราคาให้ หมด ทั้งมีตลับไม่มีตลับอะไรอย่างเงี้ย
ผมประเมินได้หมดเลยพี่ตลับด้วยก็ได้พระเปล่าด้วยก็ได้ประเมินได้หมด
อืม
กลางมา10 15 5ได้ไหมพี่ได้ไหม
ไม่ไหวเลยพี่
ไกล
เหรอ
ไกลเยอะ
ใช่
เออมันเข้าเนื้อเยอะพี่มันเข้าเนื้อเยอะครับ
มีผงพายสักอันไหม อันเดียวก็ได้
พวกผงพายอะไรไม่มีบ้างเลยพี่ปูทิม
มีไหมพี่
ผงพาย
นานไปเนี่ย
เออผงพายกุมารพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เลยพี่เหลือเก็บกันไว้บ้างไหมฮะ
มีไหมเก็บเก่าๆเดิม
เมื่อกี้โทรหารุ่นน้องก็ไม่มีของเลย
ๆไม่มี
พี่หายากมาก แล้วก็คอมเมนต์กันว่า อะไรนะแท้แต่พวกเซียน นะ เราเนี่ยแม่งโคตรอยากได้พระแท้เลยโอ้โหหายาก
ถ้าไม่เอาตลับซื้อได้เท่าไหร่ อันไหนอ่ะ ปิดตา
หลักหมื่น เพราะตลับอันนี้มันเบา
ใช่ ตลับพวกนี้เขาเรียกตลับแต่งตัวพี่เอาไว้ขายในไลฟ์สดกันอะไรเงี้ย
13ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืมไปไม่รอด
ไม่ได้เก็บไว้
ครับ
พี่ลองอัปเดตราคาดูอีกทีนึงคืออย่างน้อยเนี่ยพี่ไม่ได้ขายผมไม่เป็นไรเผื่อพี่จะซื้อองค์หน้าใหม่อ่ะพี่จะได้รู้ราคาก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูโดนเต็มข้ออีกอะไรเงี้ยฮะ
พี่รู้ราคา พี่ได้ไม่โดนแพง
เพราะว่าพวกนี้มันราคากลางมาตรฐานชัดเจน พวกนี้กำไร พวกอย่างปู่โต๊ะพวกนี้พี่กำไร 5,000 นี่ก็เก่งแล้วนะพี่นะเพราะทุกคนรู้ราคากันหมดราคากลางเท่าไหร่ ผมถึงบอกไงว่าพี่ต้องลบภาพจำราคาเก่าก่อน
มัน
แล้วอัปเดตราคาใหม่
อาจจะช่วงเวลาที่พี่ซื้อก็ได้อาจจะ
ใช่ใช่ตอน
ใช่
เป็นช่วง
อาจจะ
ช่วงเวลาพี่ซื้อ
ที่แพง
ซื้อเต็มไงซื้อแรงครับ
แพง
อย่างตอนนี้ดาวลงมาก็
ดาวมาเยอะเลยเราก็ต้อง
ต้องตาม
เออใช่เข้าใจผมเข้าใจว่ามัน
ใช่ผมก็ต้องซื้อตามราคาใหม่
เออตามราคากลางตอนนี้ครับผมก็ดาวมันเยอะมัน
คือ ชาวบ้านนะชาวบ้านซื้ออ่ะไม่ใช่เซียนซื้อไง
ใช่ครับ
ก็ซื้อมาหนักก็เลย
ใช่
ถ้าจะ
ขายยากอะทำ
ขายได้จริงก็คือคนอยากเอาไว้ใช้ไงถึงจะได้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ราคา
แต่ไม่
ใช่
ใช่
ขายใครตอนนี้ขายยาก
เออ
ขายคนที่พร้อมใช้เลย
ถึงเข้าใจรังใหญ่เขาต้องไปออกเออ
แต่นี้พอคนที่พร้อมจะใช้เลยอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องเลือกซื้อไปซื้อเกษียณก่อน
เออ
ถูกต้องไหมจะมาซื้อกับเราเนี่ยยาก
ก็รับเออรับประกัน
ซื้อกับชาวบ้านที่เขาซื้อต่อมายากนอกจากจะมีเพื่อนกันในกลุ่มแล้วชอบอะไรเงี้ยอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่
ถ้าเกิดคนอยากเหมือนพี่วันนี้พี่มีเงินอยากได้หลวงพ่อดังๆสักองค์พี่ก็ต้องเลือกไปซื้อเกษียณ ถูกต้องไหมฮะเขามันประกันให้หมดดูแลให้หมดดูแลให้หมดสบายใจให้หมด
เออแล้วสบายใจไง ครับครับ
ไม่รู้ว่าแบ่งก็ได้ก็แบ่งไปแบ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
หรือพี่มีเพื่อน
ครับครับ
หรือพี่มีอย่างอื่นหรือมีอะไร
ที่จะปล่อยมาไหม
หรือลองเช็คเพื่อนๆพี่มีใครมีอะไรบ้างไหมพี่เผื่อผมหาอะไรกินอยู่
เช็คดูเออเช็คกันหน่อยนะ
เออไม่
เออ
พี่เพื่อนเพื่อนที่ขายผ้าเช็คเขาหน่อยแล้วมาถึงร้าน
มันไม่น่ามีมันเพราะพี่มาแล้วมันก็ตอนนั้นมันก็ขายไปแล้วไงเพื่อนๆผมที่นี่มันก็ขายหมดแล้วเลยไม่ค่อยมีอะไรอีกคนนึงก็ไม่ขายเขาเก็บ
เออ อ๋อ อ่ะงั้นเรา move
กินข้าว
หาอะไรกินดีกว่าพี่
ครับครับ ขอบคุณมากพี่ที่เดินทางมาครับครับ
ได้เลย ได้เลยได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็ดูหลายๆคลิปที่ประสบความสำเร็จได้ซื้อได้ขายกันไปแล้วนี่มาดูคลิปที่ไม่จบกันบ้างนะฮะจะได้
เดี๋ยววันหลังผมมีอะไรผมทักหาดีกว่านะ
จะได้รู้ว่า
เพราะบางทีเพื่อนๆต้องไปเจ้าหนึ่งที่เขาแบบ
ครับ
เพราะเขามันเขาไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยสนใจเรื่องไปติดต่อ
แล้ว 72 73อยู่ใครเจ๊ ผู้หญิง73เลย
ก็อยู่คุณทูลมั้งพวกคุณทูลพวก
โอ้ย
สวยไหมพี่
เฮียกิจเออพวกเฮียกิจ
ไม่
สวยไหมครับ
สภาพนี้พี่อ้วนไม่ซื้อหรอก
เออไม่ซื้อผมรู้แล้วผม
อ๋อ
เพราะภาพมัน 40% 30% จะซื้ออะไร
เห็นแล้ว ครับ
อืม
แบนหมดแล้วครับ
อ๋อ
พี่อ้วนก็
ถ้ามีพระหลักๆสวยๆสมเด็จพระอะไรหลักปิดตรงปิดตาเก่าๆสวยๆพี่ ส่งข่าวได้เลยนะพี่
ได้ครับได้ครับ
อย่างที่บอกนะครับเห็นหลายๆคลิปแล้วเนี่ยเราได้ซื้อได้ขายกันเยอะแล้วเรามาดูวิธีการเจรจาต่อรองแบบที่ราคาไม่ได้เสียกันบ้างดีกว่านะครับเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างเพราะว่าถ้าเกิดทุกๆคอนเทนต์ที่เราทำกันเนี่ย ซื้อจบทุกรายการจบทุกรายการมันก็มึงแม่งเตรียมกันมาวะมึงแม่งนู่นนี่นั่นวะเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ real time เลยคืออย่างเงี้ยเราเจาะกันไม่จบแต่เราก็ไม่ได้ว่าเจ้าของพระเพราะเจ้าของพระเขาก็ซื้อมาแพงแต่พอเราจูนกันไม่ลงตัวเนี่ยต่างคนต่างก็เขาเรียกเราหาราคากลางกันไม่ได้ก็คือไม่จบกันก็ต้องไม่ว่ากันพี่ก็ต้องไม่โกรธผมที่ผมต่อในราคาแบบนี้เพราะว่าเราก็ต่อกันในราคาณปัจจุบันนะครับแต่บางทีคลิปนี้มันอยู่อีก5เดือน3เดือน1ปี3ปี5ปีราคาพระมันขยับขึ้นแล้วคุณมาดูตอนหลังแล้วเอ้ยมึงทำไมต่อถูกอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เราต้องเดียว
ใช่ใช่ เออแล้วค่อยขายค่อยขายใหม่เดี๋ยวคืนนี้ค่อยขายใหม่ถือว่าเหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่มีคนซื้อเลย
ใช่ใช่ ใช่ วันนี้มัน ผมเลื่อนผ่านไปเจอคลิปหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ก่อนที่มานะ เหรียญหลวงพ่อองค์หนึ่งอ่ะเขาต่อไว้ตอนนั้นนะ500,000เจ้าของเอา800,000นะฮะ ทีนี้พอวันเนี้ย ราคามันไม่ถึงแล้วพี่เหลือประมาณ350,000นี่เขาก็โทรมา คุณต่อไว้500,000แล้วไงทำไมคุณไม่ซื้ออ้าวทีวันนั้นเขาขอซื้อคุณไม่ขายคุณจะเอา800,000แต่พอวันนี้พระราคาลงเหลือ
อืม อ๋อ
3-4 แสนนี่ไงคุณต่อไว้เนี่ย500,000เนี่ยผมยังมีหลักฐานเลยทำไมคุณไม่ซื้อคุณเลยคุณใช้ไม่ได้นี่หว่าคุณต่อไว้แล้วไม่ซื้อได้ยังไงแต่คือวันนี้ราคามันไม่ถึงขนาดนั้นแล้วอย่างวันนี้ผมขอซื้อพี่ไปวันหน้าพี่อาจอยากจะขาย
เออ
โอเคถ้าราคามันขึ้นไปมันก็โชคดีไปมันก็ยังซื้อแต่ถ้าเกิดสมมติราคามันลงไปอีกอะ
ก็โอเค โอเคครับ ลงไปอีกโอ้โห
โหวันนั้นคุณต่อไว้เนี่ยทำไมคุณไม่เอาอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็ต้องคุยกันก่อนว่าเฮ้ยเราขอซื้อขายกันในราคาปัจจุบันห่างเช้งราคากลางณปัจจุบัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ได้เสียก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ครับครับครับ
อย่างนี้ดีกว่าเผื่อมีอะไรก็ส่งมาให้เราดูอีกได้
ได้ครับได้ครับ
นะก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับบรรยากาศการอย่างไงก็จะได้มาแล้วไม่ได้ซื้อพระก็ได้คอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์นะฮะก็วันนี้ก็ถือว่ามาเช่าพระนอกสถานที่กันแต่ว่าราคาเราจูนกันไม่จบนะครับก็ไม่เป็นไรยังไม่ได้หมดกำลังใจใครมีพระมีอะไรก็ส่งรูปมาตาม LINE แอดที่ขึ้นอยู่ด้านนี้ได้เลยนะครับพี่เรายังยินดีรับเช่าอยู่นะครับพี่ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับถึงจะได้เสียไม่ได้เสียเนี่ยยังไงเราก็ยินดีรับเช่านะครับเรายินดีรับเช่าทั้งนอกสถานที่ด้วยมาที่หน้าร้านก็ได้นะครับใครสะดวกมาที่ร้านก็ได้เลยไม่สะดวกมาก็ส่งรูปมาตาม LINE แอดถ้าเกิดเราสนใจนะครับเราก็ยินดีออกไปรับเช่านอกสถานที่ด้วยนะครับมีโดยทีมงานคุณภาพเลยไม่ต้องกังวลนะครับยินดีรับเช่าด้วยเงินสดนะครับพี่เดี๋ยวคลิปนี้ลาก่อนนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่านะครับโอเควันนี้ก็ลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ใครมีรูปพระอะไรนะครับต้องการปล่อยเช่านะฮะอย่าลืมส่งมาที่ LINE แอดนี้นะครับพี่เดี๋ยวนี้ลาทุกท่านไปก่อนพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เรามีเพจแบบประมูลพระแบบเคาะราคานะครับหรือที่เซียนพระเขาเรียกว่าประมูลแห้งนะครับคือประมูลแบบเคาะราคาเราจะโพสต์กันที่เพจอ้วนพระราม5ประมูลพระตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับไม่มีเวลาดูไลฟ์นะครับก็ไปเคาะแบบใส่ราคาที่เพจนี้ได้เลยนะครับพี่แล้วส่วนท่านใดนะครับอยากจะพบเจอพูดกับผมนะครับตัวเป็นๆนะครับเราจะไลฟ์สดทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์ช่วงบ่าย2ถึง5โมงเย็นแล้วก็2ทุ่มถึงเที่ยงคืนเป็นต้นไปที่เพจอ้วนพระราม5 FC นะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยส่วนใครมีพระจะให้เราเช่านะครับเรายินดีรับเช่าส่งรูปมาตาม LINE แอดด้านนี้เลย